ครับพี่น้องพามายามลอบอีกแล้วครับผม นะครับ ลอบสี่หลังครับ แล้ววันนี้ก็เอามาเพิ่มอีกหลังหนึ่งนู่นอยู่กับมอเตอร์ไซค์นู่นเดี๋ยว ยามหมู่สี่หลังที่ดักไว้ก่อนหน้านี้เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยไปดักหลังที่ห้ากันครับผม เนาะ เอ่อได้สอง ชะโดสองตัวเลยเด้พี่น้องเนาะถ้าท่านใดติดตามมาตลอดจะเห็นเนาะจะรู้เนาะ เอ่อหลังนี้ก็เคยได้เด้อ ปลาชะโดเขาคู่กับปลาช่อนครับ แต่วันนี้น้ำใสๆไม่มีรอยดินไม่มีรอยอะไรเลยคือจะไม่เข้ามั้งครับ แต่เดี๋ยวลงไปดูจักหน่อยเช็คชัวร์ ชัวร์ครับเผื่อมันติดแล้วมันนิ่งๆ ปลาเวลาเข้าลอบมันนิ่งเลยครับถ้ามันดิ้นเหนื่อยแล้วนะ มันจะหมับเฉย ต้องดูครับ อืมขอยกดูจักหน่อย นั่นนั่นนั่นมีปลามีตัวจริงๆด้วยแต่เหมือนจะไม่ใช่ปลาช่อนครับ ปลานิลหรือเปล่า อุ้ยอู้ปลานิลคู่หนึ่งเลยครับผมอุ้ยหมานแท้หมานจริงๆเกือบจะไม่ยกดูไปครับผม ปลานิลครับ ปลานิลก็เข้ารอบครับผม เอาเด้อเดี๋ยวคอยดูเด้อ สองตัวงามๆมึงดินั่น นั่นนั่น นั่น หมานแล้วครับผม ปลานิล โอ้โห ลอบหมานลอบหมานจริงๆลอบเก็บได้อันนี้ ฮักแล้วฮักอีกอยู่ยังไม่ได้ไปซ่อมเลยครับตอนแรกว่าจะไปซ่อมเลยแต่ตัดสินใจไม่เอาไป เพราะมันยังพอใช้ได้อยู่ วันนี้ปลานิลเข้าคู่ครับผมครับ โอ้ดีใจดีใจดีใจ ปลานิลปลานิลปลานิล <laughs> เดี๋ยวใส่ถุงกันครับแล้วก็ไปลุ้นกันอีกสามหลังโอ้มีลุ้นด้วยครับในข้างกัน โอ้ ดีใจเสมอเลยครับเวลาหากินแล้วประสบความสำเร็จนี่เนาะ ดีใจเลยครับ การดักลอบเนี่ยก็เป็นถือเป็นสิ่งใหม่ของผมได้ผมยัง ไม่เคยดักแบบจริงๆจังๆเพิ่งดักจริงๆจังก็คราวนี่แหละแล้วที่นี่มันได้นะผมก็ดีใจเลยเนาะ นะครับ เตรียมถุงแป๊บนึงครับ อืม อืม รุ่นนี้ครับ พอต้มยำเลย นะครับ เข้าคู่เข้าคู่ โอ้ยตัวนี้อ้วนๆ อุ้ย เดี๋ยวรีบไปจุ่มน้ำให้หน่อยกันครับเดี๋ยวปลานี้จะตาย ปลาจะตาย เดี๋ยวดักไปคืนครับ โอ้หมันหมัน <laughs> มันมันสองแต้มแล้วครับลุ้นอีกสามหลังครับผมไป นี่อีกหลังครับมาดูกันมาลุ้นกัน <laughs> ไหนมีน้ำขุ่นไหม ขั้นแรกดูน้ำขุ่นไหมก่อนครับ ไม่ขุ่นครับ <laughs> แต่ถึงไม่ขุ่นก็ได้รุ่นเนาะเหมือนหลังเมื่อกี้ ไม่ขุ่นก็อาจจะเป็นปลานิลก็ได้ หลังนี้ยังไม่ได้สักตัวเลยครับ ผมจะดักมา สองสามวันแล้วมั้ง แต่ผมว่าทำเลมันก็สวยอยู่นะ สักวันแหละ น่าจะมีปลามา ดูแล้วก็ไม่เห็นนะ แต่ก็ไม่อยากยกมากเพราะว่าเดี๋ยวได้ดักใหม่มันยุ่งยากครับนะ กดไม่ลงแล้วเดี๋ยวผมขอทำสองมือก่อน มาลุ้นหลังที่สามกันครับ นี่ครับหลังนี้ก็ยังไม่เคยได้สักทีครับ เดี๋ยวปลาแช่น้ำไปก่อนเด้อ เดี๋ยวไม่จิตตายครับ หลังนี้ก็น้ำใสๆนะครับ นี่ผมคาดหวังปลาช่อนมากเลยนะหลังนี้เนี่ย ทำเลมันสวยนะ แต่ยามกี่รอบกี่รอบก็ยังนิ่งอยู่ครับ รอฝนตกแรงๆปลาหารังครับ อาจจะพอมีรุ่นหรือเป็นก็งาไม่ค่อยโอเคนี่ เกี่ยวกับงาด้วยนะครับบางที เดี๋ยวดูดีครับรอบหลังนี้ค่อนข้างลูกใหญ่ เผื่อมีปลานิลหน่อย ไม่เห็นนะ ไม่เห็นครับไม่เห็น ยังยังครับเอาไว้ต่อ อืม คาดหวังปลาช่อนนะครับ แต่ยังไม่เข้าครับผมทั้งทีก็เคยเห็นปลาช่อนมันว่ายไปว่ายมาอยู่นะ แต่ยังไม่เข้าครับ ไปเลยอีกลูกนึงครับผมอยู่ตรงนู้นครับผมปลาลำพัน ข้างกรได้ปลาชะโดตัวใหญ่กับปลาช่อนตัวนึงครับเขาคู่เลย นะไปลุ้นกันรอบนี้ ข้างกรรอบตะแคงเลยครับ ครั้งนี้รอบยังอยู่ดี <laughs> เดี๋ยวดูดีๆครับ เนี่ยเนี่ย น้ำขึ้นนิดนึงครับ ฝนตกบ่อยครับช่วงนี้ อืมเดี๋ยวปลาแช่น้ำไปก่อนครับ น่าจะมีดิ้นหน่อยเนาะ ข้างกรชะโดใหญ่ครับ เขาคู่ก็ปลาช่อน แหวกๆดูนิดนึงครับเผื่อเป็นปลานิล เหมือนหลังเลกเนาะผมเกือบจะไม่ดูนะ วันนี้ก็เงียบๆนะ เดี๋ยวดูสักหน่อย ไม่เห็นครับ อ๋อพัดกันหมานครับผม อืม หลังนี้วันนี้ไม่หมาน หมานหลังเดียว แบบนี้ก็โอเคแล้วล่ะครับ <laughs> พอใจแล้วเป็นที่พอใจ ไปใส่ลอบอีกหลังหนึ่งที่ ทำมาใหม่ครับผมมอเตอร์ไซค์จอดอยู่นู่น นี่ครับลอบใบไม้ครับพานภูมิผลิตขึ้นมาเพิ่มครับหลังที่ห้าครับผม พานภูมิค่อยๆผลิตมาทีละหลังสองหลังครับผมครับ <laughs> ค่อยๆทำไปนะครับ นี่แหละลอบก็ทำง่ายๆครับผมไม่ไผ่ง่ายๆ ตะไคร้ครับ แค่นั้นเองนะครับ เนาะ จุดนี่สวยเลยครับน้ำไหลครับผมผึ่งตะไหลครับ เมื่อก่อนไม่ไหลฝนฝนตกมา มีน้ำไหลแล้วครับเมื่อกี้เห็นมีปลาช่อนปลา นิลนี่มาจอกันอยู่ตรงน้ำไหลนี่ มันได้น้ำใหม่ก็เป็นอย่างนี้แหละครับปลา ก็เดี๋ยวจะลองวางไว้ตรงน้ำไหลเลยครับผมครับนี่ พอน่าจะพอวางได้อยู่ โอเค น้ำไหลมาตรงนี้พอดีเลย ได้อยู่ครับดินเชิงแน่นดีอยู่ ทำหาไปเลยครับเนาะ โอเค แจมแจมแจมเดี๋ยวหาไม้มาซะครับที่นี่ หาไม้มาปักปักกันมันสักหน่อย เฮ้ยแจมเลยครับ วางได้วางได้น้ำไหลลงพอดีตรงกระลอบพอดีเลย แบบนี้มีลุ้น เอาขาขึ้นไม่ได้ มันหลุด ผมว่าจะล่ามไว้สักหน่อยครับลูกนี้ ป้องกันกรณีแบบว่าฝนตกหนัก แบบกระทันทีทันหันอย่างเงี้ย แบบน้ำจากท่อไหลแรงเนี่ยมันจะพัด ลอบผมลงไปในกลางน้ำเลยครับ ล่ามเอาไว้ เพื่อไว้ครับ ที่นี่ก็เดี๋ยว เอากิ่งไม้ครับ มาสร้างบรรยากาศให้ปลาช่อนกันหน่อย ทางนู้นด้วย กิ่งไม้ เดี๋ยวหายามาปกเลยครับผม โอเค มันมัน <laughs> เรียบร้อยครับผม ที่นี่ก็จะมีลอบให้ลุ้นห้าหลังครับเนาะ แล้วก็คอยมาลุ้นกันในคลิปหน้าครับผมว่าครับว่าลอบห้าหลังจะจะหมานอีกไหมนะครับ <laughs> หมานมาสามครั้งแล้วครับผมได้ปลา หกตัวแล้วครับได้ที่ละคู่ที่ละคู่เลยครับผมครับ หลังจากดักมาประมาณห้าวันครับผมได้ปลาหกตัวครับ นี่ก็หลังที่ห้าเดี๋ยวกลับไปก็ไปทำเพิ่มหลังที่หกหลังที่เจ็ดไปเรื่อยครับผมมาดักไว้ตรงนี้ นะครับ ช่วงฤดูนี้ปลามันตื่นน้ำใหม่ปลามันกำลังหารัง นะครับปลาหลายๆอย่างก็จะเริ่มเข้ารอบดีครับผมครับ แต่พอพอฝนลงมาเยอะๆก็คงต้องกู้ครับเพราะว่าเดี๋ยวน้ำจะท่วมรอบหมดเนาะ ก็ช่วงเนี้ยดักได้ช่วงฤดูแล้งต้นฝนเนี่ยนะครับ เอาละเจอกันคลิปหน้าเนาะฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ชีวิตง่ายๆสายลูกทุ่งครับ สวัสดีครับ <laughs> ได้ต้มยำปลานิลแล้ววันนี้ <laughs>